รังไข่ของผู้หญิงมีอยู่สองข้างของมดลูกนะครับทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนและไข่เพื่อจะประสบปฏิสนธิกลายเป็นทารก บางครั้ง รังไข่ก็กลายไปเป็นเนื้อร้ายได้ที่เรียกว่ามะเร็งรังไข่ มะเร็งรังไข่แบ่งได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆประเภทที่1คือชนิดที่เกิดจากเยื่อบุผิวและประเภทที่2คือเกิดจากเนื้อเยื่อภายในรังไข่ ส่วนใหญ่ของมะเร็งรังไข่เป็นประเภทเยื่อบุผิวพวกนี้มักพบในสตรีวัย 50 ปีขึ้นไป มะเร็งรังไข่บางชนิดพบในวัยรุ่นช่วงอายุ 13-19 ปี สตรีที่มีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งรังไข่ ได้แก่สตรีที่มีภาวะมีบุตรยาก สตรีที่มีพันธุกรรมผิดปกติประเภท BRCA1 BRCA2 ซึ่ง มักจะมีประวัติของมะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่ในครอบครัว สำหรับสตรีที่มีลูก2หรือมากกว่าอุบัติการณ์การเป็นมะเร็งรังไข่จะลดลง การทานยาคุมกำเนิดก็ช่วยลดอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งรังไข่ลงได้เราพบว่าสตรีที่ทานยาคุมกำเนิดติดต่อกันนานเกินกว่า 5 ปี มีโอกาสเป็นมะเร็งรังไข่ลดลงเกือบ 50% ดังนั้นในสตรีที่ต้องการคุมกำเนิดด้วยการทานยาคุมกำเนิดและไม่มีข้อห้าม ประโยชน์ของยาคุมกำเนิดในกรณีนี้ก็นำมาพิจารณาได้ด้วยเช่นกัน มะเร็งรังไข่ในระยะเริ่มแรกไม่มีอาการนะครับ มักจะแสดงอาการก็ต่อเมื่อลุกลามไปมากแล้ว อาการมักจะเป็นเรื่องของ อาการภายในช่องท้องเช่น ท้องอืดแน่นเหมือนอาหารไม่ย่อยปวดท้องเรื้อรังนะครับ เมื่อโรคเป็นมากขึ้น อาจจะมาด้วยเรื่องคลำพบก้อนหรืออึดอัดแน่นท้องเนื่องจากมีน้ำในท้อง ไปจนถึง อาการของอวัยวะที่มะเร็งแพร่กระจายไปถึงเช่นอึดอัดหายใจลำบากกรณีที่มีการแพร่กระจายไปที่ปอด การรักษามะเร็งรังไข่การรักษาหลักคงเป็นการผ่าตัดเอาเนื้องอกออกนะครับกรณีที่ผ่าตัดออกไม่หมดหรือผ่าตัดหมดแล้วแต่มีโอกาสเกิดซ้ำสูงก็จะต้องมีการรักษาเสริมซึ่งมักจะเป็นเรื่องของยาเคมีบำบัด ในกรณีที่มีการแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆการรักษาก็คงจะต้องเป็นเรื่องของเคมีบำบัด สำหรับภาวะแทรกซ้อนจากยาเคมีบำบัด ก็ได้แก่คลื่นไส้อาเจียน ภูมิคุ้มกันที่ถูกกดทำให้มีโอกาสติดเชื้อในกระแสเลือดสูงผมร่วง และผลข้างเคียงต่ออวัยวะที่สำคัญเช่นตับ และไต เนื่องจากมะเร็งรังไข่ในระยะแรกเริ่มไม่มีอาการ ผู้ป่วยมักจะมาหาแพทย์เมื่อมีอาการมากแล้วและเป็นระยะลุกลามแล้วทำให้การรักษาไม่ค่อยได้ผลดี มีภาวะแทรกซ้อนสูงจากการรักษาโดยเฉพาะจากยาเคมีบำบัด ปัจจุบันมีการพัฒนายาซึ่งจะออกฤทธิ์เฉพาะต่อตัวมะเร็ง และไม่มีผลต่ออวัยวะอื่นๆ ได้มีการนำยาชนิดนี้มาใช้บ้างแล้ว นอกจากนี้ยังมีความพยายามในการพัฒนาวัคซีนป้องกันมะเร็งรังไข่ ขณะนี้อยู่ในระหว่างการทดลอง